สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านไม้รูดนะคะ เรากำลังจะไปที่หาด บานชื่นจ้า หาดนี้กว้างขวางมาก แล้วก็มีร้านค้าหลายร้านเลยนะคะ จุดตรงนี้ค่ะ สวยงามมากๆ สวยกว่าทุกที่เลย เพียงแต่ว่าตรงนี้จะมีอาหารพร้อมมากกว่าหลายๆที่ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆนะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศไปด้วยเนาะ เด็กๆก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ บริเวณที่เรานั่งอยู่นี้นะคะ จะเป็นส่วนที่เขากั้นน้ำทะเลนะคะ แล้วก็ คิดว่าน่าจะสูงถึงขอบนี้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าเห็นมีพวกตัวเพียงนะคะ เกาะอยู่เยอะมาก แล้วก็ด้านหลังที่เพิ่งนั่งอยู่เนี่ย ก็จะเป็นเพิงร้านค้านะคะ แต่วันนี้เราเอาเก้าอี้มาด้วย แล้วก็เลยได้ทั้งนั่งที่ร้าน แล้วก็ได้ดื่มด่ำบรรยากาศตรงนี้อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ มาดูความสะอาดของหาดนี้นะคะ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ แล้วด้านปีกซ้ายนะคะ ที่เห็นเป็นพุ่มไม้เนี่ย ก็จะเป็นเขตของทหารค่ะ แล้วก็ ด้านหลังถัดไปนะคะ ก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ เราอยู่ที่จังหวัดตราดอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็หอยเยอะเหมือนกันนะคะ สามารถเก็บหอยตรงนี้ได้ด้วยค่ะ เพียงแต่วันนี้เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาค่ะ แล้วก็ด้านที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือร้านค้าทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าเกิดมาที่นี่คือครบวงจรค่ะ จะรับประทานอะไรก็ซื้อตามนี้ได้เลยค่ะ ที่เห็นดำๆที่ซัดเข้ามาในฝั่งนะคะ นี่คือใบสนนะคะ สนอันน้อยๆนะคะ มันสะสมลงไปอยู่ที่พื้นนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีการร่วงของอ่า ใบไม้เป็นเรื่องปกติเนาะ อืม จากตรงนี้นะคะ แนวน้ำทะเลน่าจะสูงถึงบริเวณนี้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะมีร่องเซาะอยู่ นี่ดูรอย นี่ ไอ้น้ำยุบลงไป เห็นไหมคะ เนี่ยน่าจะถึงตรงเนี้ย ขอบเนี้ย ที่เป็นรอยเขียวๆ ถ้าไม่มาทะเลตอนนี้ก็ไม่รู้จะมาตอนไหนแล้ว นี่มันเป็นพวกแพลงก์ตอนนะคะ ที่เกาะอยู่ที่เราจะเห็นอยู่แถวๆ หลังของ ตัวอะไรนะ เดี๋ยวนะ หอยแมลงภู่อะค่ะ เออ เนี่ยเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ มุมนี้ และด้านนู้นก็จะเป็น หาดทรายขาวแล้วก็ ทะเลนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า หาดบานชื่นค่ะ ด้านหลังเราก็จะเป็นพรมแดนของ เพื่อนบ้านเนาะ ตอนนี้เด็กๆเล่นกันสนุกมากเลยค่ะ มาทะเลต้องได้ทานอาหารทะเลนะคะ แต่ทีนี้จะบอกว่าวันนี้ กุ้งไม่ค่อยสดเท่าไหร่ แล้วก็ น่าจะเป็นขึ้นฟีดแหละ ต้องไปร้านในเมืองที่ไปร้านแรกๆอ่ะ นั่นน่ะกุ้งสดของจริงค่ะ น้องเกดทำอะไรคะ วิ่งหนี หนีไปกับพี่จีด้าแล้ว ไอตัวแสบ เขาปราสาททรายไว้ตรงนี้ แล้วหนีไปตรงนั้น หนีกล้องไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปน้ำตกต่อจ้า ขากลับเราก็จะผ่านตรงนี้ตลอดจ้ะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้เดินทางไปน้ำตกต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำตกบ้านเขากับบ้านเราเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ตามไปนะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ